กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวนาชาวไร่หรือว่าจะเป็นผู้ที่สนใจทางด้านการเกษตรทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับรัฐต้นอ้อการเกษตรนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับถือว่าน่าสนใจมากนะครับสำหรับเกษตรกรชาวนา ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าจะเป็นหัวข้อที่พูดถึงศัตรูข้าวตัวร้ายที่เรียกว่ากำลังระบาดหนักมากๆนะครับสำหรับ ในแปลงนาในช่วงนี้นะครับก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับวันนี้ผมมีคำถามมาถามท่านนะครับ ว่าท่านรู้จักไอ้เจ้าตัวนี้ไหมครับ บางคนอาจจะคุ้นๆนะครับบางคนอาจจะแบบไม่เคยเห็นนะครับแล้วถ้าลักษณะอาการแบบนี้แหละครับ บางคนบอก ใช่เลยที่แปลงฉันกำลังเป็นเลยที่แปลงผมกำลังเป็นเลยหรือว่าที่แปลงเรากำลังเป็นเลยนะครับหลายท่านก็คงจะรู้หรือว่าคงเจอหรืออาจจะแบบกำลังประสบอยู่เลยนะครับสำหรับอาการแบบนี้ นะครับก็สำหรับ รูปข้างต้นที่ผมให้ดูในตัวแรกนะครับมันก็คือเขาเรียกว่าเป็นแม่ผีเสื้อนะครับของหนอนห่อใบข้าวนะครับหนอนม้วนใบหรือว่าเกษตรกรบางท่านอาจจะเรียกว่าหนอนใบขาวนะครับถือว่าเป็นหนอนตัวร้ายนะครับประจำแปลงนานะครับยิ่งในช่วงนี้พบการระบาดเรียกว่าทั่วทุกที่เลยนะครับแล้วก็จัดว่าเป็นหนอนตัวหนึ่งที่ว่าปราบยากปราบเย็นนะครับเกษตรกรบางท่านฉีดยาหรือว่าใช้ยาหลายๆตัวไปแล้วก็ไม่อยู่มีปัญหาพบอาการหนอนดื้อยานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำยา2ตัวนะครับที่จากประสบการณ์ที่ว่าไปสัมผัสมาไปฉีดยาไปจัดยาไปพ่นยาแปลงที่พบปัญหาเรื่องหนอนห่อใบข้าวหนอนใบขาวแล้วมันได้ผลประสิทธิภาพดีนะครับวันนี้ผมจะเอามาแชร์เอามาแนะนำให้กับเกษตรกรที่อาจจะกำลังมองหา ยาตัวเด็ดๆตัวดีๆที่ว่าฉีดและเอาอยู่กันอยู่นะครับก็สำหรับวันนี้ครับเรียกว่ามีนักวิชาการมาจาก2บริษัทเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยแล้วก็ถามความรู้ให้เขาแนะนำกันนะครับว่าไอ้เจ้าสารที่ผมพูดถึงมันมีสารอะไรกันบ้างนะครับไปกันเลยครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับนักวิชาการจาก2บริษัทผลิตภัณฑ์ที่ผมพูดถึงเมื่อขั้นต้นแล้วนะครับไปแนะนำตัวกันก่อนนะครับก็คนแรกนะครับยินดีต้อนรับน้องดีม UPL ครับ
สวัสดีค่ะ น้องนิม UPL ค่ะ
ครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับพี่อัดจากไซโนเคมครับ
สวัสดีครับ น้องอาจจากบริษัทไซโนเคมครับ
ก็วันนี้นะครับตามหัวข้อเลยนะครับผมก็จะมาคุยเรื่องยา2ตัวที่ผมพูดถึงนะครับเป็นยากำจัดหนอนใบขาวหนอนมวนใบหรือว่าหนอนห่อใบข้าวเนี่ยก็เดี๋ยวมาที่ตัวแรกเลยนะครับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเวอร์ทูนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้น้องดีมมาพูดแล้วก็เล่าแชร์นะครับก็สำหรับรายละเอียดของเจ้าเวอร์ทูครับ
ตัวเวอร์ทูนะคะ ชื่อสามัญของเขาคือสารโคมาฟิโนไซด์ 5% นะคะ เขาเป็นเนื้อครีมนะคะ
อือฮึ
ตัวนี้ก็คือนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
จะเรียกว่าเป็นสารที่มีกลุ่มเดียว ในประเทศเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันน้อยมากที่นำเข้ามานะคะ
อืม
ซึ่งสารตัวนี้นะคะจะเป็นฮอร์โมนเร่งการลอกคราบของหนอนนั่นเองนะคะ
อืม อืม
เวลาเราพบปัญหาเกี่ยวกับพวกหนอนใบขาว
อืม
หรือหนอนห่อใบในนาข้าวนะคะเราสามารถฉีดตัวนี้ไปได้นะคะ
อืม อืม
แล้วตัวนี้นะคะจุดเด่นๆของเขาเลยอ่ะเขาจะสามารถอยู่ในต้นพืชได้3สัปดาห์
อืม
ค่ะ
ก็คือเจ้าเวอร์ทูเนี่ย หรือว่าถ้าพูดชื่อสามัญเขาคือโคมาฟิโนไซต์
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสารใหม่เนาะ
ใช่แล้ว
มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งสารใหม่เนี่ยมันเป็นสารกลุ่มที่หนอนไม่เคยเจอไม่ค่อยรู้จักนะครับแล้วก็การทำงานของเขาก็คือเป็นลักษณะเหมือนไปเร่งการลอกคราบ
แล้วจุดเด่นๆของเขาอีกอันนึงก็คือใช้ฉีดสลับกับสารตัวอื่นๆเพื่อลดการดื้อยาของหนอนได้ค่ะ
อืม อืมก็คือ เหมาะกับพวกหนอนที่ดื้อยาเกษตรกรบางท่านก็คืออาจจะเคยฉีดมาแล้วที่ผมเจอนะครับอันนี้ผมแชร์ประสบการณ์บางคนแบบเคยฉีดมาแล้วพบเจอปัญหาหนอนใบขาวแล้วก็เอายาฆ่าหนอนธรรมดาทั่วไปในท้องตลาดอ่ะผมขอยกตัวอย่างแล้วกันเช่นพบตอนแรกพบเจอหนอนนะครับก็ฉีดสารอะบาเมกติน
ค่ะ
ผ่านมาอีก3วันมันไม่อยู่มันยังกินอยู่ก็เปลี่ยนมาเป็นฉีดสารเรียกว่าอีมาซึ่งสาร2ตัวนี้เกษตรกรบางท่านเข้าใจว่ามันคือการสลับสารแต่ความเป็นจริงคือสารอีมาและสารอาบาเนี่ยมันเป็นสารกลุ่มเดียวกันกลายเป็นว่าแทนที่จะได้สลับสารเพื่อป้องกันการดื้อยาของหนอนเนาะก็กลายว่าไปฉีดสารกลุ่มเดียวกันมันก็ยิ่งไปเพิ่มอัตราการดื้อยาให้หนอนเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็คือข้อดีของกาเวอร์ทูก็คือมันเป็นสารกลุ่มใหม่นะครับหนอนไม่รู้จักเพราะฉะนั้นการที่แบบใช้สารกลุ่มใหม่ไปฉีดเขาเนี่ยมันทำให้หนอนตายง่าย
ใช่
แล้วก็ข้อดีคือที่น้องดีมบอกก็คือมันออกฤทธิ์เรียกว่านานเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือประมาณ3สัปดาห์ก็คือเกือบเดือนนะครับ
ใช่แล้ว
ก็แนะนำในช่วงส่วนใหญ่ผมก็จะแนะนำลูกค้าในช่วงที่แบบพบการระบาดช่วงแรกอะครับก็ผมก็ที่ร้านก็จะใช้เป็นชุดนี้ก็เดี๋ยวจะได้ไปเห็นการฉีดแปลงกันนะครับในโอกาสต่อไปก็เดี๋ยวจะมีคลิปลงให้ดูนะครับในช่องต้นอ้อการเกษตรสำหรับการที่เอาสารเวอร์ทูตัวนี้ไปใช้ว่ามันประสิทธิภาพมันได้ผลดีอย่างไรเอาเดี๋ยวจะแชร์ให้ดูกันครับส่วนตัวที่ไปดูแปลงแล้วก็ไปทำแปลงมาก็คือเป็นสารที่แบบได้ผลมากครับก็คือหนอนแบบตายแบบตายดีมากอะพูดภาษาบ้านๆนะครับ
ใช่
ตายดีมากแล้วก็ป้องกันได้นานมาก
แต่ตัวนี้ต้องบอกอีกนิดนึงค่ะพี่รัฐเพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นยาดูดซึมนะคะ
ครับ อือฮึ
เขาก็จะอาจจะตายช้านิดนึงอาจจะไม่ทันใจเกษตรก่รหลายๆคนที่แบบว่าอยากฉีดปุ๊บแล้วเจอหนอนร่วงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช อืม อืม อืม
มันก็ต้อง
บวก
บวกยานกไปด้วยนะคะ
อย่านอกไปสักตัวหนึ่งก็
ใช่
ส่วนใหญ่ที่ร้านเวลาผมจับชุดอะผมก็จะจับเป็นพวกโอเวโลก็เป็นสารอีมาเมกตินนี่แหละครับแต่ว่าเป็นเนื้อจากประเทศปานามานะครับเดี๋ยวให้พี่อัดเล่าตัวโอเวโลนิดนึงนะครับว่ามันแตกต่างจากสารอีมาตัวอื่นในตลาดอย่างไรครับพี่อัด
จริงๆต้องเรียนว่าสารอีมาเมกตินเบนโซเอตในไทยก็มีมานานแล้ว
ใช่
นะครับแต่ที่เข้ามาช่วงแรกๆจะเป็นสูตรน้ำครับซึ่งพอมีการใช้มาซ้ำๆนานๆเนี่ย
อืม
การดื้อยาก็จะเริ่มเกิดขึ้น
อืม
ในตัวหนอนนะครับ
ครับ
ทางบริษัทเองก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยงั้นเราเอาตัวเปอร์เซ็นต์สูงเข้ามาดีกว่า
อืม
นะครับซึ่งมันจะมาอยู่ในรูปเม็ด
อือฮึ
นะครับตัวนี้ก็ลงน้ำก็ละลายดีนะครับ
อือฮึ
ถามว่าอย่างที่น้องเขาแนะนำว่าอย่างตัวอย่างหนอนม้วนใบเนี่ยถามว่า เราก็ต้องดูการระบาดนะครับว่าการระบาดของหนอนเนี่ยมันเกิดจากสองอย่างก็คือมันต้องมีตัวแม่
ครับ
ที่มาวางไข่
อืม
นะครับแล้วก็มีตัวลูกที่ออกจากไข่มาแล้วก็มาทำลายผลผลิตของเราทำลายข้าวของเรา
อือฮึ
นะครับถ้าเราใช้เวอร์ทูซึ่งเวอร์ทูเนี่ย เป็นฤทธิ์ดูดซึมแล้วก็อยู่ในต้นได้นาน
ครับ อือฮึ
นะครับแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีฤทธิ์สัมผัส
อืม
นะครับฉะนั้นเวอร์ทูเนี่ยถามว่า สามารถกำจัดหนอนได้ นะครับแต่ไม่สามารถกำจัดผีเสื้อได้
อืม
เราก็จะแนะนำว่าให้เอาตัวยาน็อกซึ่งเป็นสูตรเย็น
ครับ
ตรงนี้เราก็เอามาเสริมครับก็คือเอาไปน็อกแม่ผีเสื้อถ้าเราลดปริมาณแม่ผีเสื้อได้ถ้าเอาโอเวโร่เนี่ยมาฉีดช่วยมันก็จะสามารถน็อกแม่ผีเสื้อได้นะครับแล้วก็ถ้าเราลดแม่ผีเสื้อลงได้การระบาดก็จะลดลงก็ที่ร้านก็จะแนะนำให้ใช้คู่กัน
อืม ก็คือเป็นโอเวโร่บวกเวอร์ทู
นะครับ ครับผม
ก็คือ1 ต่อ 1ที่ร้านส่วนใหญ่ผมแนะนำนะครับก็เป็น1 ต่อ 1แล้วก็บวกกันก็ชุดหนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ได้ประมาณ8 ถึง 10 ไร่นะครับก็ชุดนี้ถือว่าโอเคเลยครับเรียกว่าอยู่หมัด
ค่ะดิมขอเสริมนิดนึงนะคะ นอกจากจะเจ้าโวทูนะคะ จะฉีดได้ในนาข้าวแล้วนะคะเขายังสามารถฉีดได้ทุกพืช
อืม อืม
เพราะว่าเขาเป็นยาเย็นนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อครีม
อืม อืม
นะคะ อันนี้ก็คือฉีดได้ทุกพืชจริงๆ แล้วก็แม้กระทั่งหนอนที่แบบเราใช้ยามาหลายอย่างมากแล้วมันไม่อยู่
อืม อืม
สามารถเอาโวทูไปฉีดสลับได้ เพื่อลดการดื้อยาของหนอนประเภทนั้นๆนะคะ
อืม อืมก็คือเบอร์ทูเนี่ยไม่ได้ได้แต่หนอนใบขาวเนาะน้องดิมเนาะ
ใช่
หนอนกระทู้หนอนใยผักหนอนหนังเหนียวได้เหมือนกันหมดขอให้เป็นหนอนตามสโลแกนเขาเลยครับปราบหนอนร้ายตายสิ้นซาก
ได้หมด ใช่แล้วค่ะ
อืมโอเค
และตัวนี้ตอบโจทย์กับทุกๆคนที่กำลังพบปัญหาหนอนระบาด
อืม
ในช่วงนี้นะคะ
ใช่ครับช่วงนี้ถือว่าหนอนระบาดมากแล้วก็หลายๆพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ของผมนี่พบมากครับประเภทหนอนดื้อยานะครับเพราะว่าเกิดจากการที่บอกไปข้างต้นนะครับเกษตรกรบางที
ใช่
ยังไม่ค่อยเข้าใจการเลือกใช้ยานะครับก็ยังใช้สารเคมีกลุ่มเดิมๆ อันนี้ถือว่าแบบน่าสนใจครับเพราะว่าเป็นสารที่ว่ากลุ่มใหม่มากนะครับ
ใช่
แล้วก็รับประกันครับกลุ่มนี้หนอนไม่รู้จักแน่นอนครับไม่ดื้อครับ
ค่ะ อยากให้ทุกคนเปิดใจลองใช้นะคะผลิตภัณฑ์ของบริษัท
<laughs> ใช่ครับ
UPL นะคะ World 2 นะคะ ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นของดีจริงๆค่ะ
โอเคได้ครับครบถ้วนเนาะสำหรับเวอร์ทู
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็จะไปอีกตัวเลยนะครับตัวยาเองอาจจะไม่ได้ใหม่นะครับมีมาในบ้านเราสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ในรูปแบบแล้วก็เปอร์เซ็นต์น่ะตัวนี้ถือว่าใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเทียบกับรุ่นพี่ที่เคยอยู่ในตลาดนะครับตัวนี้ผมว่าราคาถูกแล้วก็คุ้มค่ากับการใช้มากครับก็เป็นตัวที่ชื่อว่าเจ้าโทเวโร่นะครับก็เดี๋ยวจะให้พี่อัดแนะนำนะครับสำหรับเจ้าตัวโทเวโร่ครับพี่อัด
ครับสำหรับโทเวโร่นะครับชื่อสามัญของมันก็คืออินด็อกซาคาบนะครับ
อือฮึ
ถามว่าสารตัวนี้ก็ไม่ใช่สารใหม่นะครับมีในไทยก็เกือบ10
อืม
ปีละ
หลายคนก็เคยได้ยินอยู่แล้วครับอินด็อกซาคาบ
แต่อินด็อกซาคาบในตลาดโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นตัว 15% ซึ่งเป็นสูตรน้ำนะครับ
อืม
แต่ถามว่าถ้าเป็นตัว 30% เนี่ย เขาเรียกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ดั้งเดิมก็คือบริษัทดูปองของอเมริกา
อือฮึ
นะครับเรื่องประสิทธิภาพผมว่าถ้าเป็นชาวนาโดยเฉพาะในเขตภาคกลางเนี่ยทราบถึงประสิทธิภาพดีนะครับว่าตัวเม็ด 30% เนี่ยค่อนข้างเด็ดขาด
แรง
ครับแต่ในอดีตเนี่ยถามว่าลูกค้าหรือว่าเกษตรกรจะใช้ในลักษณะคือเมื่อจำเป็นเพราะว่าด้วยต้นทุนมันสูง
<laughs> ราคามันแพง
นะครับทางบริษัทไซโนเคมเองก็เลยมองว่าเอ้ยตอนนี้ราคาในตลาดโลกมาเริ่มลดลงมาแล้วก็เห็นว่าเอ้ยมันเป็นโอกาสดีที่จะนำเข้ามาเพื่อเป็นอีกทางเลือกนึง
<laughs>
ของเกษตรกรนะครับ
อือฮึ
สำหรับแปลงที่พบการระบาดของหนอนม้วนใบนะครับถามว่าทำไมตัวนี้ถึงค่อนข้างเด็ดขาดเนื่องจากตัวนี้มันเป็นสารในกลุ่มที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านก็คือยาน็อกนะครับตัวนี้ก็คือลักษณะก็คือถ้ามันเข้าสู่ตัวหนอนเนี่ยมันจะทำให้หนอนนะหยุดกินอาหารภายใน4ชั่วโมงแล้วตายภายใน3วันแล้วมันก็จะออกฤทธิ์ถึง3ทาง
ครับผม
ทางแรกก็คือยาน็อกก็คือสัมผัสตายเขาเรียกสัมผัสตายนะครับ
อืม ก็คือยาน็อกของชาวบ้านนี่แหละครับ
แล้วก็ถ้าเราฉีดไปเนี่ยมันจะเป็นติดอยู่ที่ต้นพืชหรือใบพืชพอหนอนมากินใบข้าวเนี่ยมันก็จะได้รับยาก็จะตายในลักษณะการกินตายอันนี้คือรูปแบบที่2
อืม ก็คือฉีดปุ๊บสารเนี่ยจะเคลือบใบ
ครับผม
แล้วหนอนน่ะบางทีมันไม่ได้อยู่โดนโดยเฉียบพลัน
ครับ
มันคือมันออกมาจากหลอดข้าวบ้างออกมาจากใบข้าวมากิน
แต่ออกมากินใบข้าวที่มียาเคลือบอยู่เนี่ยมันก็จะได้รับสารพิษแล้วก็จะตาย
อือฮึอันนี้ก็ อืม
นะครับแล้วก็รูปแบบที่3ก็คือสารตัวนี้นอกจากทำลายระบบประสาทแล้วทำลายระบบ ระบบการย่อยอาหารแล้วนะครับก็ยังมีฤทธิ์ส่งผลไปถึงการออกไข่ก็คือไปยับยั้งการออกไข่ของหนอนด้วยนะครับของแม่ผีเสื้อด้วย
อืม
นะครับหรือว่าไข่ที่
ชาวบ้านเขา
ออกมาแล้วโดนสารตัวนี้ก็จะฝ่อไป
อืม
นะครับหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าสามารถคุมไข่ได้
อืมยาฆ่าไข่ยาคุมไข่
ครับตัวนี้ก็เลยเหมาะสำหรับการฉีดในแปลงที่พบการระบาดแล้วนะครับเพราะว่าสารตัวนี้ออกฤทธิ์ไว
อืม
นะครับเห็นผลชัดแล้วก็ตกค้างสั้น
อืม
นะครับฉะนั้นนอกเหนือจากข้าวเนี่ยก็ยังสามารถใช้กับพืชอื่นๆที่ต้องการความปลอดภัยได้อย่างเช่นพวกผักกินใบ
อือฮึ
หรือว่าพวกผักที่กินผลพวกนี้ก็สามารถใช้ได้
เพราะเขาออกฤทธิ์ไวเนอะ
ออกฤทธิ์ไวแล้วก็เสื่อมสลายไวนะครับ
แล้วก็แต่ก็ อืมซึ่งมันจะต่างกับเวอร์ทูนะครับ
ใช่ครับซึ่งตัวนี้มันเลยเหมาะสำหรับการเอาไปตัดวงจรการแพร่ระบาด
แล้วขนาด อืม
นะครับเพราะมันได้ทั้งตัวหนอนได้ทั้งแม่บินได้ทั้งไข่ นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยาเดิมแต่ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้น
อืม
30% แล้วก็ตัวนี้ก็คือนำเข้าสำเร็จรูปจากประเทศปานามา
ก็คือแพ็คนอกมาเลย
นะครับแพ็คนอกมาเลยนะครับอันนี้นำเข้าสำเร็จรูปเพื่อรักษาคุณภาพเพราะก่อนที่จะออกมาจากต่างประเทศมันมีการตรวจสอบที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้ว
อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเอามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่พบการระบาดแล้วต้องการหยุดหรือว่าต้องการเขาเรียกว่าผลที่เด็ดขาดเลยนะครับซึ่งตัวนี้ราคาก็ย่อมเยาวลงมาละถ้าเทียบกับในอดีต
ผมว่าเกษตรกรคุ้นเคยกับรูปแบบน้ำเนาะ
ครับ
ถ้าเทียบกับน้ำเนี่ยตัวนี้ถือว่าถูกกว่านะครับผมย้ำนะครับว่าถูกกว่ารูปแบบน้ำที่เราเห็นในตลาดแต่ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนอกจากราคาถูกลงแล้วครับ ตัวเปอร์เซ็นต์เขาอะสูงกว่า
ครับอย่างเห็นซองตรงนี้นะครับขนาด100กรัมนะครับสามารถฉีดพ่นได้ถึง10ไร่
ใช่ครับ
นะครับก็คือสามารถทดแทนตัวสูตรน้ำที่ ปริมาตรประมาณ250ซีซีตัวนี้100กรัมสามารถทดแทนได้เลย
ใช่ครับก็คือสูตรน้ำเขาอะ250ซีซีอันนั้นราคา 800-900 นะพี่เนาะ
ครับก็ได้ 10ไร่เหมือนกัน
ก็คือ ได้10 ไร่เหมือนกันแต่ตัวเนี้ย600กว่าบาทนะครับ ก็ได้10ไร่ซึ่งราคาถือว่าถูกนะครับแล้วก็คุ้มค่ามาก
ขอเสริมนิดนึงครับแล้วก็จากการที่ผมไปศึกษาดูว่าสารกลุ่มนี้จริงๆในต่างประเทศนะครับสามารถเอานำไปบวกกับสารได้หลายกลุ่มทั้งบวกเพื่อลดการดื้อแล้วก็ บวกเพื่อปรับให้ใช้กับยาอย่างบางประเทศเอาไปบวกกับพวกยาเชื้อ
อืม
BT ฉีดในผักได้ตัวนี้สามารถบวกกับพวก
อืม สาร
บาซิลัสได้นะครับก็จะเป็นแบบสารกลุ่มที่ไม่ตกค้างในพืชอาหาร ก็เป็นอีกทางเลือกนึง
สำหรับเกษตรกรที่ดูอยู่แล้วมีคำถามนะครับผมว่าหลายๆท่านก็คงสงสัยนะครับว่าจะเลือกใช้ตัวไหนช่วงไหนอย่างไรนะครับเอาง่ายๆครับหากเริ่มแรกพบการระบาดเล็กน้อยหรือว่ามีประมาณ 10% เนาะของพื้นที่นะครับ
ไม่เกิน 10%
เขาเรียกว่าไม่เกิน 10% ก็ผมแนะนำเป็นชุดเวอร์ทูนะครับที่ผมแนะนำของน้องดีมในข้างต้นนะครับชุดนี้ก็รับประกันครับตายแล้วก็ป้องกันได้พอสมควรในระยะเกือบเดือนนะครับแต่ถ้าแปลงไหนเคยฉีดมาแล้ว หรือว่าพบการระบาดเกินพื้นที่เรียกว่าเกิน 10% ระบาดแบบเยอะๆครับต้องการแบบโอ้โหเรียกว่าถ้าพูดภาษาเราก็คือล้างมันนะอันนี้ผมแนะนำเลยครับโทเวโร่ครับโอ้โหฉีดแบบน็อกตายแบบชัดเจนนะครับแล้วก็
ก็ถือว่าตัวนี้ครับก็คือจริงๆหลักการใช้ยานะครับต้องใช้ให้เหมาะกับการระบาด
อืม
สมมุติเราต้องการป้องกันสมมุตินะครับ
อืม
ดูแล้วว่าไอ้ ข้าวเราใกล้ช่วงตั้งท้องละซึ่งโดยปกติ หนอนใบขาวจะมาช่วงนี้เราก็สามารถฉีดป้องกันได้เลยเพราะว่าอย่างเวอร์ทูเองก็อยู่ในต้นได้ถึง3อาทิตย์
อืม
นะครับถ้าเน้นป้องกันเราก็จะใช้ยาที่ค่อนข้างประหยัดกว่า
อย่างที่น้องดีมบอก อืมใช่
ครับแต่ถ้าเรารอให้มันมีการระบาดถามว่ายังแก้ได้ไหมแก้ได้ แต่ทุนก็อาจจะต้องขยับมาอีกนิดนึงก็อาจจะต้องเป็นโทเวโร่ไป
อืมก็อาจจะใช้ยาที่มัน อืม
นะครับแต่ถามว่ายาที่ทาง ร้านแนะนำหรือบริษัทนำมาแนะนำส่วนใหญ่ก็คือเรามีการทดลองแล้วทั้งในพื้นที่จริงทั้งในห้องปฏิบัติการว่าสามารถแก้ปัญหาหนอนม้วนใบให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้
ก็สำหรับ2ตัวนี้ก็เป็น2ตัวที่ผมเอามาแนะนำแล้วก็ตัวผมเองนะครับจากการที่แบบเกษตรกรจะเห็นว่าหลายๆคลิปผมไปจัดยาให้ไปฉีดยาไปลงแปลงให้ก็คือ2ตัวนี้เป็น2ตัวที่แบบผมมั่นใจครับว่าเอาอยู่เทียบในแง่ของคุณภาพกับราคาถือว่าคุ้มค่านะครับจริงๆไม่ได้บอกว่า2ตัวนี้เก่งที่สุดหรือดีที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเทียบในแง่ของคุณภาพกับราคานะครับ ผมกล้าแนะนำเลยครับว่า2ตัวนี้โอเคที่สุดนะครับถ้าเทียบความคุ้มค่ากับราคานะครับ อยู่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ก็เป็น2ตัวที่เป็นเรียกว่าเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรนะครับ ก็ ในโอกาสต่อๆไปก็จะเห็น2ตัวนี้นะครับ ไปอยู่ในคลิปที่เราไปฉีดพ่นไปดูแปลงกันนะครับ
ก็สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับก็สอบถามเข้ามาในเพจของทางต้นอ้อการเกษตรได้นะครับเรายังมีสินค้าดีๆหลายตัว
ใช่ครับก็
นะครับที่เราได้ไปทดลองกันแล้วเห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงแล้ว นะครับว่าใช้ได้ผลคุ้มค่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำมาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อไปครับผม
ใช่ครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเกษตรกรท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วมีคำถามมีข้อสงสัยอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้หรือว่าจะ inbox เข้ามาในเพจเราก็ได้นะครับเรายินดีรับฟังทุกความเห็นแล้วก็ทุกข้อติชมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องดีมจาก UPL แล้วก็พี่อัดจากไซโนเคมมากนะครับก็หวังว่าโอกาสต่อๆไปก็จะได้มานั่งพูดคุยกันอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ